คณะครู โรงเรียนบ้านหนองผือวัฒนธรรมเพลงผมบอกได้เป็นพวกใครบ้านไหน คณะครูโรงเรียนบ้านนายูงแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วม มาส่ง ในวันนี้นะครับ ก็ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่3ในชีวิตราชการ นะครับ ที่ย้ายนะครับที่ย้ายไม่นับที่เริ่มใหม่ ครับบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวิชูทิศ กรุงเทพมหานคร นักเรียน 2,800 นะครับตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 เป็นโรงเรียนกีฬาของกรุงเทพมหานครด้วย นะครับก็ แห่งที่2ก็เป็นโรงเรียนบ้านบาก นะครับบ้านบากก็อยู่4 ปี 3 ปีกับ4 ปี
อยู่ที่ไหนขึ้นไปขอเพลงขอนักเรียน
นะครับ กับผม แห่งที่3ก็เป็นโรงเรียนบ้านนายูง นะครับบ้านนายูง ก็อยู่8 ปีบ้านนายูง4ผมก็มา4ที่โรงเรียนบ้านหนองผือครับ โรงเรียนบ้านหนองผือเป็นโรงเรียนที่4นะครับ ก็ ไม่ใช่เป็นโรงเรียนที่4ของชีวิตราชการนะครับ ก็ คิดว่า อนาคตก็ยังไม่พูดถึงนะครับ ก็คงต้องไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่า น่าจะอยู่ครบเกษียณนะคงต้องได้ ยังโลกยังสวยงามอยู่นะครับก็คงต้องอยู่ให้ครบเกษียณจะพยายาม นะครับพยายาม แต่ก็ ขอบคุณคำชื่นชมของท่านผู้อำนวยการ ทุกท่านนะครับ ก็บางครั้งบางที ผมคนเดียวก็ คงจะ ทำในจุดนั้นไม่ได้ก็อาศัยความร่วมมือของ พี่น้อง เพื่อนครูทุกท่านที่ช่วยเหลือร่วมกันไม่ว่าจะเป็นงานของโรงเรียนหรืองานของเครือข่ายนะครับ ทุกอย่าง ไม่ใช่เกิดที่ ตัวผมคนเดียวนะครับก็คือทุกท่าน มีส่วนร่วมในความสำเร็จ ของเครือข่ายและของโรงเรียนทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้าผมคนเดียวผมก็คงทำงานอะไรไม่ได้นะครับถ้าขาดความร่วมมือกับ คณะเพื่อนครูคณะพี่ ทุกท่านนะครับในโรงเรียนไม่ว่าจะที่ใดก็ตามนะครับ ก็ คิดง่ายๆว่า ขอให้ใช้นะครับ ขอให้เอ่ยปากใช้ผมยินดีทำทุกอย่าง นะครับยกเว้นว่าถ้าไม่จะไม่ใช้นะครับเพื่อว่า ถ้าผู้บริหารใส่งานเนี่ยให้เฝ้าเรียนว่า เขาใส่ที่เขาก็ใส่ครับแต่เขาไม่ใส่เขาจำเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่ ไหว้วานยินดีครับยินดีรับใช้ทุกท่าน นะครับด้วยความเต็มใจ นะครับ ก็ คงไม่ใช่คนแปลกหน้านะครับก็ วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ ภาษาทั้งหมดเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละ นะครับในเครือข่ายที่19เนี่ยเนาะ ก็ไปใช้ ถ้าเป็น ภาษาคนบอกผมว่ามาทุกป่าหากินขึ้นนกกลุ่มเนาะ นกกลุ่มมันบินตกปั๊บตกปั๊บมันแดนบินเลย ผมก็จะ อาศัยแบบนั้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับ บินก็สูงเลยคอยบินเกิดบินตั้งหากินน้ำดินน้ำหยาครับ ก็ ขอ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับก็กับคณะครูเรียนบ้านหนองผือทุกท่านนะครับ คุณพี่ แล้วก็ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ อยู่ในโรงเรียนบ้านหนองผือนะครับก็คง ทำอะไรไม่ได้มากถ้า เราไม่ร่วมมือกันผมคนเดียวผมก็คงทำอะไรได้ไม่มากนะครับ ก็คงต้อง อาศัยทุกท่านนะครับผมก็คงต้องอาศัยทุกท่าน เหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ ในความรักความเมตตาของ คณะ กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านนายูงคณะครูทุกท่านนะครับที่ร่วมมาส่ง เราก็คงได้เจอกันบ่อยๆนะครับทางผ่าน อยู่ในใจเสมอ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ